สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมในวันนี้นะฮะกลับมา Call of Duty Mobile นะครับมีการอัปเดตโอ้โหครั้งใหญ่เลยมี buff nerf ด้วยนะครับแต่แน่นอนครับผมพูดตรงนี้เลยว่าไม่มี nerf ของเจ้าตัวโอเดนกับไออูดนะครับหรือ O I Uss เก้า นะครับโอเดนกับ Uss เก้า เนี่ยไม่มีการ nerf นะฮะแต่ว่ามันจะเล่นได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยดูกันในอนาคตแต่ผมยังว่านะว่าเล่นได้แน่นอน แต่ในวันนี้นะครับทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะครับว่ามันมีปืนใหม่เข้ามานั่นก็คือ VMP นั่นเองนะครับผมในส่วนของเจ้าตัว เอส เอ็ม จี นั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวผมเลือกดูโอ้โห เอส เอ็ม จี อย่างเยอะ เอส เอ็ม จี เอ อาร์ เกมนี้เยอะมากนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับผม VMP นั่นเองนะครับโอ้โหรูปร่างนี่ไฮเทคสวยงามมากโอเคเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงมันจะติด meta ไหมมันจะดีหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะไปแนะนำให้ดูแล้วกันนะครับโอเคไปรับชมกันเลยฮะ
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมถูก รวดเร็ว ปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ที่ ไลน์ แอด Golden Termgame มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden Termgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ
โอเคครับผมมานะฮะอยู่กับเจ้าตัว VMP แล้วนะฮะโหดู สวยสดงดงามดูนี่เป็นไง โอ้ชักแม็กมาชึบ สวยสดงดงามอันนี้คือเป็นตัวปืนที่ผมชอบมากนะคือมันสวยมากนะเออผมชอบแบบแนวแบบอนาคตอะไรอย่างงี้นะโอเคแต่อย่างแรกเลยนะครับที่ชอบหนักกว่านั้นเลยก็คือมีสี่สิบนัดให้อยู่แล้ว นะครับโอ้โหดู ปาดปาดอันนี้ไม่แต่งนะ <laughs> อันนี้ยังไม่แต่งนะเนี่ยดู time to kill ดิครับนะฮะอาจจะแบบไม่ได้สามนัดเหมือนอูดนะครับไม่ได้สองนัดเหมือนโอแต่ว่าดู time to kill สิครับดู ดูแป๊บเดียวศัตรูตายนะครับอืมแต่ช่างมันยังไงเราก็ต้องแต่งแล้วนะครับอ่ะไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมเกี่ยวของแต่งเจ้าตัวนี้นะครับอย่างแรกเลยนะตอนแรกเนี่ยผมมานั่งมองเจ้าตัวปากกระบอกเนี่ยนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่พอมาดูเจ้าตัวไอกระบอกปืนนะครับหรือว่าไอตัวลำกล้องมันเนี่ยมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งฮะที่ผมสนใจนะก็คือตัวนี้มันจะบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะ damage บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็วกระสุนนะฮะแล้วก็เก็บเสียงด้วยแต่ว่ามันจะทำให้เราวิ่งช้าลงแล้วก็เคลื่อนที่ขณะเล็งช้าลงแต่ไม่เป็นไรฮะเราไม่ได้วิ่งแบบเอาจีต่อให้ไอ้ สามเปอร์เซ็นต์ นี้มาเราก็ไม่ได้เร็วขึ้นไปมากกว่านี้อยู่แล้วนะครับก็เลย ยัดมานะครับคือระยะก็ดีเก็บเสียงด้วยแล้วแถมได้ช่องใส่มาฟรีๆหนึ่งอันด้วยนะครับผมแต่มันจะแลกกับการที่ไอ้เจ้าตัวถ้าใส่เป็นปากกระบอกเนี่ยใครที่คุมไม่ค่อยเก่งนะผมบอกกันเลยนะครับว่าปืนเนี่ยค่อนข้างดีดดีดมากๆเลยแล้วมันมันไม่ใช่ดีดแค่แนวตั้งอย่างเดียวนะครับมันจะดีดแบบไปทางซ้ายด้วยนะครับเนี่ยเนี่ยทางซ้ายทางขวาเห็นปะอ๋อเอาไปแนวขวามากกว่านะครับเนี่ยมันจะดีดมากๆถ้าใครคุมไม่อยู่นะครับก็ผมแนะนำให้ไปใส่ปากกระบอก นะครับเป็นปากกระบอกอ่าคุมดีกว่านะครับมันจะมีตัวหนึ่งนะครับนี่ตัวนี้ตัวนี้ อ่าเดี๋ยวผมดูก่อนนะมันจะมีปากกระบอกหรือจะใส่ตัวนี้ก็ได้แต่ว่ามันไม่เก็บเสียงนะอย่าลืมเนี่ยตัวนี้นะครับเก็บเสียงแล้วก็อ่าคุมคุมแนวตั้งสิบนะฮะจะใส่ตัวนี้ก็ได้แต่ว่าผมไม่ใส่นะฮะหรือว่าจะมาใส่ตัวไอ้พวกนี้เสริมก็ได้นะมันจะมีนี่เห็นไหม นะครับเนี่ยแรงดีดแนวตั้งแนวนอนเสริมตัวนี้แล้วก็เนี่ยคุมอีกอันเนี้ยอ่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะมันจะนิ่งเลยผมมั่นใจเลยเนี่ยเห็นปะ นี่ผมไม่ได้ไม่ได้คุมเลยนะครับอันนี้คือปล่อยถ้าคุมมันจะเป็นแบบไหนอ่ะคุมมันจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยแต่สุดท้ายมันก็ดีดซ้ายขวาอยู่ดีครับก็ต้องไปหาอ่าเจ้าตัวนู่นนี่นั่นแต่ว่าผมผมว่าระยะดีที่สุดแล้วจากที่ลองมานะปืนนี้รู้สึกว่าระยะมันจะค่อนข้างน้อยนะฮะแล้วก็เล่นก็ค่อนข้างลำบากนะครับถ้าไม่มีระยะเลยเนี่ยระยะไกลนี่ ห้าหก เมตรเลยนะถ้าเออขนาดใส่ระยะนะบางทีนะเออมาปากกระบอกไปแล้วนะครับต่อมานะครับกล้องเราไม่ใส่เพราะว่า sight dot มันมองง่ายอยู่แล้วนะครับมาที่พานท้ายเลยแล้วกันพานท้ายของเขานะครับผมก็จะมีหลายหลากมากมายนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไอ้พวก delay นะครับซึ่งผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะครับแต่ที่สนใจเนี่ยอ่าไอ้ตัวนี้ก็ได้สำหรับใครที่อยากวิ่งเร็วนะครับนี่ความเร็วในการวิ่งเนี่ยบวกอีกห้าคือผมไม่ได้วิ่งจูดขนาดแบบบุกฐานศัตรูแล้วแล้ว Call of ไม่ใช่เดลต้านะฮะไม่ได้ไกลขนาดนั้นไม่จำเป็นต้องวิ่งเร็วอะไรขนาดนั้นนะก็แป๊บเดียวก็ถึงฐานศัตรูแล้วหรือว่าก็ดักยิงแล้วนะครับและปัจจุบันนี้นะเล่นไออูดนะครับไม่จำเป็นต้องวิ่งเร็วขนาดนั้นเจอไออูดอ่ะก็ก็ตายแล้วนะฮะโอเคมันจะมีสองตัวที่ผมแนะนำก็คือตัวนี้นะครับความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งนะฮะบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะลดอ่าทำให้ hip fire เนี่ยเน่าลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ตัวนี้นะครับ hip fire จะเน่าลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะบวก delay เมื่อวิ่งยิงมาผมบอกได้เลยว่าผมใส่ตัวนี้ครับ delay เมื่อวิ่งยิงสำคัญมากครับผมพูดเลยนะยิ่งพวกปืนยกไวๆนะ ต้องอยากให้ยกไวต้องใส่ delay นะครับมันคือทำให้ปืนยกไวขึ้นนั่นเองนะครับผมต่อมาเป็นกิบหน้านะฮะกิบหน้าเนี่ยโหถ้าใครอยากคุมแนวนอนใส่ตัวนี้เลยนะครับผมแรงดีดแนวนอนสามสิบนี่นะครับหรือจะเป็นพวกนี้ก็ได้นี่สายวิ่งบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหมันจะวิ่งเร็วขนาดไหนวะเนี่ยวิ่งโอ้โห เนี่ยพวกเนี้ยนะครับเยอะแยะมากมายแต่ที่ผมสนใจคือตัวนี้เลยจริงๆมันมีอีกนะเนี่ยตรงเนี้ยคุมเนี่ยคุมแรงดีดแนวตั้งสามสิบแรงดีดแนวนอนยี่สิบใครเป็นสายคุมไม่อยู่เอาไปเลยนะครับคุณนิ่งแบบนิ่งกริบเลยนะครับแต่ว่าผมไม่สนไงผมมาสนตัวนี้นะครับก็คือเคลื่อนที่ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะเล็งอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วในการวิ่งอีก สองเปอร์เซ็นต์ วิ่งกับเคลื่อนที่จะไม่เหมือนกันนะฮะเคลื่อนที่มันคือแบบมันจะเป็นแบบมันจะเป็นแบบเดินอย่างนี้นะครับเนี่ยคือเดินอย่างเงี้ยมันจะเดินเร็วขึ้นแต่ถ้าวิ่งคือแบบนี้นะฮะก็ต้องแยกกันด้วยนะครับผมนะเออเดี๋ยวมาดูก่อนอ่าคลิปหน้าตัวนี้นะครับเนี่ยแต่ตัวนี้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยเคลื่อนที่ขณะเล็ง หกเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะกว่าเยอะกว่าไม่ไม่เยอะเปอร์เซ็นต์เดียวนะครับส่วนเคลื่อนที่ก็คือสองเท่ากันแต่แค่ว่ามันจะไม่มีวิ่งนะครับอ่ะผมจะใส่เป็นตัวนี้เลยนะครับเพิ่มสามอย่างเนี่ย magazine นะครับตัวนี้มีสี่สิบนัดจริงๆสี่สิบนัดปืนนี้ก็โอเคแล้วนะแต่ว่าผมจะใส่เพิ่มนะเป็นสิบสองนะเป็นห้าสิบสองนะครับก็คือตัวนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนกระสุนเร็วขึ้นเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยอันเนี้ยยี่สิบหกนัดมันทำให้เรา reload ช้าแล้วก็ในส่วนของอะไรอ่ะ อ่าเขาเรียกว่าขึ้น scope เร็วเนี่ยมันจะหายไปเห็นไหมมันจะขึ้น scope แบบช้านิดหน่อยนะครับแต่แรกมากับหกสิบหกนัดนะคุณก็ลองเอาไปชั่งน้ำหนักเออเอาเองแล้วกันนะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเยอะไปหน่อยนะผมจะใส่ไปตัวนี้สิบสอง เห็นไหมมันจะขึ้นเร็วขึ้นนะครับคือมาเล่นเองจะรู้สึกนะครับเนี่ยปึ๊บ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 แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับคุณอาจจะเห็นว่าอัตราการลั่นของเขาเนี่ยเก้าสิบนะครับอัตราการลั่นเก้าสิบก็จริงนะครับแต่ตัวนี้ครับไฮไลท์เด็ดนะครับมันจะอยู่ตรงนี้เลยนี่นะครับ ทำให้เพิ่มอีกหกระยะห่างการลั่นนะครับแต่ระยะ damage จะลดลงก็แน่นอนฮะสาย เอส เอ็ม จี ก็วิ่งยิงเอาใกล้ๆหน่อยละกันแต่ไม่เป็นไรครับยิ่งเราลั่นเร็วเท่าไหร่เนี่ย time to kill เราจะยิ่งดีขึ้นนะครับเราจะได้เปรียบระยะใกล้เป็นอย่างมากถ้าระยะไกลคุณคุมอยู่คุณก็เอาเลยนะครับผมประมาณนี้เนี่ยคือของวิ่งมันเยอะมากตัวไอตัวปืนเนี่ยคือของวิ่งมันเยอะมากนะครับเนี่ยอันนี้ก็วิ่งสองเดี๋ยวบวกสิบเดี๋ยวบวกห้าอะไรไม่รู้เยอะแยะหมดเลยแล้วแต่คนชอบแต่ผมรู้สึกว่าเราเอาเน้นเล่นจริงดีกว่าเราจะวิ่งไปไหนก็ไม่รู้มันไม่ใช่เกมวิ่งนะครับเราวิ่งเยอะไปก็เท่านั้นศัตรูมันก็ยิงเราได้อยู่ดีนะครับเก่งๆนะเออเนี่ยมันจะออกมาเป็นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผม ขออนุญาตยิงให้ดูเห็นปะ เนี่ย เนี่ยดูดิ เนี่ยมันไม่ต่างไออูดเลยครับไออูดไออูดมันแรงก็จริงครับมันสามนัดผมไออูดมาว่าอ่ะผมไม่ได้เอาอูดมาอีกช่างมันแล้วกันนะไออูดมันสามนัดก็จริงครับแต่ว่า ดู แต่ว่า time to kill ตัวนี้ก็พอๆกันอะมันลั่นเร็วครับเนี่ยอันนี้สี่นัดนะครับอ่ะระยะไกลขึ้นมานิดนึงเอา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 ระยะเนี้ยผมว่ากำลังโอเคนะเนี่ยระยะเนี้ย เนี่ยปะมันก็ยังโอเคอะ เพราะเพราะตอนนี้ไออูดมันก็สี่ห้านัดนะครับระยะไกลๆนะผมเห็นนะมีห้านัดแหลมๆมานะครับไออูดอะ ผมไม่รู้ว่าเขาแอบ nerf หรือเปล่านะไออูดระยะไกลนะครับแต่ว่าระยะใกล้อูดยังโกงอยู่เหมือนเดิมครับผมพูดตรงๆนะผมไม่เล่นมันหรอกนะครับแบบไม่เล่นไม่เล่นมันทำคลิปนะครับเพราะว่ารู้อยู่แล้วเนี่ยเห็นปะ แต่ว่าจะแอบคุมยากนิดหน่อยนะครับอ่ะแอบคุมยากนิดหน่อยเห็นไหม เออ เออ เออแต่ระยะใกล้ก๊อตครับผมพูดเลย เนี่ยระยะใกล้อ่ะมันก๊อตปึ้ม ปึ้มปึ้ม แต่ไม่นิ่งนะครับมันไม่นิ่งถ้าใครอยากจะใส่แบบว่าเป็นแนวนิ่งๆก็ลองไปดูกันเอาเองแล้วกันนะครับผมรู้สึกว่ามัน มันนิ่งมันนิ่งถามว่าเล่นได้มันก็ได้แหละแต่ว่ามันไม่พิ้วไงไอตัวเนี้ยมันจะมีความพิ้วเนี่ยเห็นป่ะดูการเคลื่อนที่ขนาดเล็งนะครับมันพิ้วแถมมันลั่นเร็วแต่แค่ว่ามันมาคุณต้องคุมให้อยู่นะครับปรับที่ตัวเองนะครับคืออย่างอื่นน่ะมันปรับที่ปืนตัวปืนอย่างเช่นเรื่องของการลั่นเร็วมันปรับที่ตัวเองไม่ได้ไงนะครับมันปรับที่ตัวเองไม่ได้หมายถึงตัวคนเล่นเองอ่ะมันปรับไม่ได้เรื่องของการลั่นเร็วเรื่องของโอยกระตุกเรื่องของ damage นะครับหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆเกี่ยวกับปืนมันปรับด้วยตัวคนเล่นไม่ได้แต่เรื่องของแรงดีดมันปรับด้วยตัวคนเล่นได้ครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อที่ผมไม่ค่อยชอบใช้ของแรงดีดแนวตั้งเพราะว่ามันเป็น setting เดียวเลยนะครับกับที่เกี่ยวกับตัวปืนและเกี่ยวกับคนเล่นด้วยนอกนั้นเนี่ยคนเล่นไม่สามารถที่จะทำอย่างเช่นถ้ากระสุนมันไม่ตรงอ่ะสมมติว่ายิงไปกระสุนมันไม่ตรงอ่ะแบบกระสุนมันกระจายอ่ะสมมตินะ คนเล่นก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ครับนึกออกไหมมันไม่สามารถปรับได้ เรื่องของการลั่นเร็ว คนเล่นก็ไม่สามารถทำให้มันลั่นเร็วขึ้นได้ หรือเปลี่ยนกระสุนเร็วอะไรเร็วพวกนี้มันไม่มีทางครับ มีแค่อย่างเดียวเท่านั้นก็คือเรื่องของการควบคุมนะครับเนี่ยแนวตั้งแนวนอนอ่ะคนเล่นเนี่ยมันคุมได้เนี่ยจะทำให้ดีดแค่ไหนก็ได้นึกออกไหมเนี่ยทำให้ดีดก็ได้ทำให้ไม่ดีดก็ได้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมถ้าไม่ซ้ายขวาเท่าไหร่ก็ได้นะครับเป็นการตั้งค่าอย่างที่ผมไม่ค่อยให้ค่ามันเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันมาปรับที่ตัวเองได้ไงเนี่ยเห็นปะมันนิ่งจะตายเนี่ยปื้ม ปื้มนะเห็นไหมหรือถ้าแบบพี่ผมไม่ไหวไงนะฮะอ่ะลองอันนี้ลองนะอันนี้ขำๆนะลองลองลองผมก็อยากรู้เหมือนกันเนี่ยว่าถ้าเรายัดของเต็มๆเลยนะครับอ่ะแรงดีดแนวตั้งผมดูเอาเอาเยอะๆเลยนะอันนี้คือแบบเล่นเลยอ่ะ แบบขำๆไปเลยนะครับ อ่ะตัวนี้ยี่สิบห้าตัวนี้มีอีกไหมอ่ะใส่มาครับ ขอคุมหนักๆอันนี้คุมแรงดีดแนวตั้งแน่นอน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มามีอีกไหมพานท้ายพานท้าย รอดูก่อนครับอ่ะไม่มีพานท้ายเฮ้ยเอ้ยกิบเอ้ยลืมดูนี้อ๋ออันนี้ก็คือทำให้แม่นขึ้นนะใส่เลเซอร์ผมไม่ใส่อ่ะเรามาดูกิบหน้านะครับกิบหน้าแรงดีดแน่นอนไม่เอา มีไหมนี่แนวตั้งแนวนอนนะครับอีกสามสิบแนวตั้งสามสิบแนวนอนยี่สิบนะครับโอ้เยอะมาก magazine ไม่ใส่ครับ magazine magazine มีช่วยไหมมีช่วยแรงดีด <laughs> ไม่น่ามีนะมีนี่แปลกนะโอเคเอาโอ้โหนี่ครับแนวตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวกระตุกด้วยแล้วก็ขึ้น scope ไวขึ้นอีกนะครับผมอ่าใส่ไปเลยแล้วกันโอ้ยเอาอ๋อแต่มันใส่กิบหน้าไม่ได้โอเคเราไม่สนครับงั้นเราใส่กิบหน้าเพราะกิบหน้าให้เยอะครับอ่ะมันก็จะได้มาเป็นประมาณนี้นะครับที่คิดว่าดีนะ เออแล้วมีมีอีกไหมพานท้ายพานท้ายมีปะ พานท้ายไม่มีใช่ไหมดูไปแล้วนะครับเลซงเลเซอร์ไม่มีอ่ะลองใส่เป็นตัวลั่นเร็วแล้วกันอ่ะอันนี้คือแรงดีดจะเป็นยังไงผมจะไม่คุมนะผมไม่คุมนะ โอ้โหนี่ไม่คุมนะครับ อ่ะ อืมอ่ะลองมาคุมลองมาคุม โอ้โหแต่กระสุนกระจายมากเลยครับ กระสุนกระจายมากระยะไกลกระสุนค่อนข้างจะไม่เกาะตัวเนี่ย คือมัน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 นิ่งแล้วไงอ่ะเมื่อกี้ของแต่งที่ผมแต่งอ่ะ นะครับไม่ได้คุมแรงดีดขนาดนี้ผมก็ยิงได้นิ่งประมาณนี้แหละนะครับซึ่งผมบอกแล้วฮะเป็นตั้งค่าอันเดียว setting ปืนอันเดียวที่ผมไม่ได้ให้ค่ามาเลยเนี่ยเห็นปะ ผมว่าผมก็คุมปืนได้นะแบบยิงแบบอาจจะไม่ได้นิ่งขนาดนี้แต่ว่ามันก็คุมได้เหมือนกันก็ไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้อง จะจะต้องแบบใส่ขนาดนั้นอ่ะแล้วเรื่องมีอันนึงที่ผมสนใจนั่นก็คือเรื่องของความเร็วในการเคลื่อนที่เมื่อกี้เห็นไปแล้วนะครับเรื่องของการเคลื่อนที่มันมีเยอะมากเลยเดี๋ยวผมขอดูก่อนอ่าตัวอันนี้เคลื่อนที่ใช่ไหมเคลื่อนที่เราไม่เอาเอาเราใส่มาก่อนเอ้ยเดี๋ยวเราค่อยใส่แล้วกันนะครับเอาตัวกระบอกปืนนะครับลงมาลงมา เอ้ยไม่มีเหรอกระบอกปืนไม่มีใช่ไหมเมื่อกี้มันจะมีตัวไหนแล้วพานท้ายปะ ขอดูก่อนนะครับอ่ะพี่มันวิ่งอ่ะที่มันอ่าวิ่งวิ่งบวกห้าวิ่งบวกห้ากิบหน้ากิบกิบหน้ามีวิ่งอ่านี่วิ่งบวกอีกสิบนะครับมีมีมีเร็วกว่านี้ไหม อ่าวิ่งหกอันนี้วิ่งเขาสองโอเคงั้นเอาวิ่ง เอาวิ่งสิบมาวิ่งสิบอยู่ไหน วิ่งสิบอ่าวิ่งสิบตัวนี้นะครับมีอีกไหม magazine มีไหมดูดิเผื่อมี มัวๆซั่วๆไป นะครับแล้วก็มาที่พานท้าย อ่ามันเป็นเคลื่อนที่อะดิมันมีมันเน้นเคลื่อนที่ซะเยอะอะดิเออแต่วิ่งไม่ค่อยมีอ่ะเรามาดูมันน่าจะมีแค่นี้มั้งสิบห้าป่ะ โอ้ อ่าฮะประมาณนี้เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เร็วจี๋อะไรขนาดนั้นนะแต่ถามว่าเร็วขึ้นไหมผมรู้สึกว่าเร็วขึ้นนะลองเมื่อเทียบกับปืนอื่นอ่ะที่มันไม่ได้มีความเร็ววิ่ง เห็นป่ะต่างกันเลยนะครับเนี่ย ต่างกันเลยนะเห็นไหม เนี่ย ใช้เวลานานครับหนึ่งสองสามเดี๋ยวโหนับเวลายกมือก็ได้นะแบบหนึ่งสองเนี่ยไอเวลาศัตรูมันยกเอ้ยเอ้ยแต่ว่าอันนี้มันไม่ยกมือนี่หว่าผมลืมไปว่าอันนี้มันวิ่งไม่ยกมือ เออแต่ว่าเนี่ยเห็นป่ะมันเร็วขึ้นจริงๆนะ เออมันเร็วมันเร็วขึ้นจริงๆนะมันเร็วขึ้นจริงๆมันเร็วขึ้นจริงๆแต่ว่าทำไมอ่ะ <laughs> ทำไปทำไม นะครับผมประมาณนี้แล้วกันสำหรับของแต่งอ่ะเดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีนึงนะฮะเราเล่นกันเยอะแยะมากมายแล้วไปไปเยอะไปหน่อยนะครับโอเคอย่างแรกเลยกระบอกปืนตัวนี้นะครับใส่เป็นตัวนี้นะครับเก็บเสียงมันจะมีตัวเดียวเลยแล้วก็พานท้ายนะครับจะเป็น delay สามสิบแล้วก็ขึ้นที่ขนาดเล็งสาเออสิบห้านะครับขออภัยแล้วก็ในส่วนของกริบหน้านะฮะก็จะเป็นตัวนี้สาม stat นะครับผม magazine สีแดงนะครับใส่ไปเลยเราจำกันง่ายๆแล้วก็ตัวนี้นะครับผม skill ก็ใส่เป็น ลานไวนะครับนี่อ่ะให้ดูอีกทีนะครับปึ๊บ ไหนปะ เนี่ยก็ไม่ต่างจากที่คุมเขาเรียกว่านะไอ้ที่ผมใส่คุมมาเยอะก็ไม่ต่างเห็นปะเนี่ย มันคุมก็ได้เนี่ยคุมก็ได้เนี่ยก็คุมอยู่นะครับเออนะฮะเฟนเนกก็เล่นมาแล้วอะไรก็เล่นมาแล้วนะครับคุมไม่น่ายากกับมั้งเกมนี้เออประมาณนี้นะกันนะฮะสำหรับเจ้าตัว VMP เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคลิปนี้ผมมั่นใจเลยว่าปืนนี้ถ้ามันยังเป็นแบบนี้นะ ถ้ามันยังอยู่ทรงนี้นะครับมันอาจจะติด meta แค่ว่าเขาอาจจะ nerf หรือ buff ต่างๆก็ค่อยว่ากันในอนาคตละกันแต่ณตอนนี้ถ้ามันมานะผมว่ามันติด meta แน่นะครับแต่แค่ว่ามันยิงยากกว่าอูดนะเพราะมัน ดีดแนวนอนเยอะนะฮะโอเคไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายรักนะจุ๊บๆ